สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับ การเช่าหานะฮะ พระเครื่องนะครับ ทำยังไงการเช่าหาพระเครื่องนี้จะประสบความสำเร็จนะฮะเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ความเจริญรุ่งเรือง นะครับ เช่าหามาแล้ว ทำให้เรามีโชคมีลาภนะการค้าเจริญรุ่งเรือง นะครับโชคดีปลอดภัย แคล้วคลาด นะ ทำไมผมต้องพูดอย่างนั้นนะครับเพราะว่า วงการพระเครื่องนี้ มันเป็นอะไรที่ อยู่เหนือความคาดหมาย นะครับ ที่ว่าอยู่เหนือความคาดหมายก็คือว่า วงการพระเครื่องพระเครื่องทั้งหลายอยู่ในประเทศของเรานี่นะครับ ส่วนมากจะ มีประสบการณ์ปาฏิหาริย์ นะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ สรรพคุณนะฮะพุทธคุณของพระเครื่องแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละเกจิอาจารย์นั้นก็ หนีไม่พ้นนะครับ เกี่ยวกับพุทธคุณเมตตามหานิยม ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพัน นะ เพราะสิ่งเหล่านี้ที่พูดมานี้นะ เป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ นะครับ มันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้แน่นอนครับ มันอยู่ที่ความเชื่อของส่วนบุคคล นะครับ พระเครื่องจึงเป็น สิ่งหนึ่งที่อยู่เหนือ อยู่เหนือธรรมชาตินะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่เคารพสักการะบูชากันนะครับ บางองค์บางรุ่นนั้นราคาพุ่งเป็นหลักล้านนะบางองค์บางองค์นั้นหลักสิบ นะฮะ มันอยู่ที่ว่าความพอใจของสองฝ่ายนะครับ ว่าจะ ซื้อหาเช่ากันยังไงแบบ นะฮะ แต่ความนิยมนั้น ที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับที่เขาเรียกกันนะครับมาตรฐานสากลคือ มีประสบการณ์ นะฮะ มีประวัติความเป็นมานะฮะพิธีปลุกเสก ที่ได้มาตรฐานนะฮะปลุกเสกที่เป็นพิธีที่ใหญ่ มีประธานพิธีมีเกจิอาจารย์มีหลวงพ่อต่างๆนะครับเข้ามา อัญเชิญนิมนต์มานะมานมัสการมาปลุกเสกนะฮะ สามวันสามคืนก็มีนะครับนะตลอดไตรมาสก็มี ไตรมาสก็คือ สามเดือนนะครับ ตลอดไตรมาสก็คือสามเดือนนะ แต่ตลอดไตรมาสนี้ ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะปลุกเสกเดียวนะครับ คือท่านจะนั่งปลุกเสก นะ มีเวลาว่างท่านก็ปลุกเสกอยู่ตลอดเวลาทุกวันนะจนครบ ไตรมาสนะครับก็คือช่วงเข้าพรรษา นะท่านไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่จำวัดอยู่ที่วัด ก็ ถึงเวลาท่านก็ นั่งปลุก ปลุกเสกนะฮะ สวดมนต์พิธีปลุกเสกอยู่เช้าค่ำเช้าค่ำประมาณนี้ก็เขาก็เรียกว่าตลอดไตรมาสนะครับ นี่คือพิธี นะการปลุกเสกพระเครื่อง นะ <coughs> พระเครื่องไม่ไม่ไม่จำเป็นต้อง เป็น รุ่นที่เขานิยมกันนะ รุ่นไหนก็ได้นะที่ มีพิธีที่ ดูฤกษ์ดูยามแล้ว เหมาะสมอย่างยิ่งในการปลุกเสกเครื่องรางของขลังนะฮะ เป็นต้นว่า ปลุกเสกวันเสาร์ห้าอย่างนี้นะฮะ คือมันจะขลังมากนะครับ นะ แล้วก็ การปลุกเสกพระเครื่องนี่สำคัญนะครับ การจะ ทำเหรียญทำพระขึ้นมาสักองค์หนึ่งนี่ต้องมีดูฤกษ์ดูยามนะครับนะดูเวลาเวลาตกฟากนะ วันที่เท่าไหร่แรมเท่าไหร่ นะแรมกี่ค่ำแรมหรือขึ้นนะประมาณนี้นะครับ นะ จะรู้ว่าวันเวลาที่ตกฟากเป็นวันที่เท่าไหร่ นะวันที่เดือนพศ นะครับ นั่นก็หมายความว่าพระรุ่นนี้เกิดวันที่เท่านี้นะเกิดวันเดือนปีเกิดรู้เลยครับว่าเกิดวันเดือนปีเกิด นี่คือสิ่งสำคัญนะครับในการเช่าพระ นะ การเช่าพระก็เหมือนเราเช่ามาแล้วมาเป็นสมบัติของเรา สมบัติของเราก็คือบริวาร นะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นสมาชิกในครอบครัว ก็เหมือนชีชีวิตชีวิตชีวิตหนึ่งนะครับตามตามที่ความเชื่อของผมนะครับ นะ ถ้าเวลาตกฟาก มันสมพงกับ วันเดือนปีเกิดของเราตกฟากของเรานะ มันก็จะดีนะแต่ถ้า วันเดือนปีเกิดวันตกฟากของพระเครื่องกับวันเดือนปีเกิดของเรานะมันไม่เหมาะสมกันมันมันไม่สมพงกัน ก็จะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะฮะมันจะมีวันที่ตกฟากที่สมพงกันนะฮะแล้วดีดีดีมากดีดีปานกลางแล้วก็ ไม่ดีอะไรประมาณนี้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่จะดีมากนะครับถ้าตกฟากถ้าเรา ถ้าเราเช็คเช็คได้นะครับส่วนมากหลวงพ่อ หรือว่าเกจิอาจารย์พระอาจารย์ต่างๆตามวัดวารามต่างๆนะครับ ท่านท่านจะเรียนเกี่ยวกับวิชาพรหมชาตินะฮะเกี่ยวกับคู่ครองเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานคู่ชีวิต สามีภรรยาที่จะแต่งงานกันนะครับส่วนมากเขาจะไปดูฤกษ์ดูยามดู ดูความสมพงษ์กันว่าจะอยู่กินกันเจริญรุ่งเรืองไหม จะดีไหมจะอยู่ตลอดรอดฝั่งไหมถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไหม นะฮะ เขาจะไป หาหลวงพ่อไปหาพระอาจารย์หรือไปหาพราหมณ์หาหมอดูต่างๆที่เชื่อถือ นะครับแล้วก็ดูวันตกฟากว่า อยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงแบบไหนนะครับ พระเครื่องก็เหมือนกันนะครับตามแนวความคิดของผมนะครับ เราเช่าพระเครื่อง ต่างๆที่มาที่ที่มาอยู่ที่หิ้งเราอยู่ห้อยคอกับเราอยู่ที่บ้านเรานี่ บางจังหวะเราเช่าพระเครื่องมานี่กิจการเราดี ถูกหวยถูก ถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ได้โชค โดยที่ไม่คาดคิดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะมาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโดยเฉพาะพระเครื่องที่เราเช่าหาบูชากันมานี่นะ แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนะแต่อยู่ในศาสนาพุทธ นะฮะศาสนาพุทธเราก็มีพระพุทธรูปบูชาไว้ไว้เป็นที่สักการะขึ้นหิ้งอยู่ไว้ประจำบ้านอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าพิธีถูกต้องตามตามหลักของการปลุกเสกพระเครื่องนี่มันจะมีวันตกฟาก มีพิธีที่เหมาะสมนะฮะมีการปลุกเสกที่เหมาะสม สาธุชนหรือประชาชนทั่วไปก็ศรัทธาก็ไปบูชามาเนี่ย จังหวะที่ไม่รู้ว่า วันตกฟากหรืออะไรเขาไม่ได้ไม่ได้เช็คไม่อะไรกันนะแต่ว่า ตามหลักแล้วไม่ต้องเช็คก็รู้นะครับว่าการเข้ากันหรือไม่เข้ากันนี่เราเราเราจะดูได้จาก ความเป็นอยู่ของเราชีวิตของเรามันไปราบรื่นไหมอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเราได้พระเครื่องอะไรมา สักอย่างหนึ่งนะครับนะ อันนี้จะเล่าเรื่องพระแท้นะพระที่ทำพิธีถูกต้องนะครับ นะ แต่ว่าวันตกฟาก พระองค์พระเครื่ององค์นี้กับกับวันตกฟากของเรามันไม่เข้ากันไม่สมพงกันชีวิตมันก็คลอนแคลนมีอุปสรรคนะครับ นะเพราะว่าพระเครื่องนี้มันมีวันตกฟากก็เหมือนมีวันเกิดนะครับ เพราะว่าการปลุกเสกนี้ การปลุกเสกนี้นะฮะ ท่านยกมาตั้งแต่อินพรหม ยมวังนะฮะพระอินทร์พระพรหมพระพายพระพิรุณพระอะไรทั้งหมดนี่นะฮะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ รวมทั้งเปรตอสุรกายอะไรต่างๆนะฮะที่ที่เข้ามาอัญเชิญอัญเชิญเข้ามา อยู่ใน มาเป็นสักขีพยานในการสร้างพระในครั้งนี้ นะครับ พระบางองค์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยนะท่านมาเป็นประธานเลยนะครับนะยกตัวอย่างเช่น สมเด็จ วัดระฆัง รุ่นอนุสรณ์ร้อยปีนี่นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ มาเป็นประธานพิธีถึงสามครั้งเลยนะครับ นะฮะพิธีจึงยิ่งใหญ่มากนะครับ นะ สมเด็จร้อยอนุสรณ์ร้อยปีวัดระฆังนะครับ มีตั้งแต่มีสองรุ่นนะครับ รุ่นเนื้อผงนะครับเนื้อผงพุทธคุณนี่ครับมีสองรุ่นรุ่น พิมพ์สมเด็จกับรุ่นพิมพ์รูปเหมือนที่มีระฆังคว่ำนะ แล้วก็รุ่นเหรียญ เหรียญนวโลหะ เหรียญ รูปชิ้นฟักโลหะ แล้วก็ จะมีพิมพ์คะแนน จะมีรูปรอยองค์นี่ก็เยอะนะฮะแต่ที่นิยมกันก็คือเป็น ชิ้นฟักสมเด็จ เนื้อผงสมเด็จนี่นะฮะรุ่นร้อยปี แล้วก็จะมีหลายบล็อกนะครับ แล้วก็รุ่น รูปเหมือนระฆังคว่ำนะครับ ที่ของแท้ก็จะมีตาตาปั๊มตายางนะครับนะ ถ้าเป็น พิมพ์สมเด็จ ปั๊มตายางจะเป็นสีน้ำเงินนะจำไว้นะครับ ถ้าเป็น พิมพ์รูปเหมือนระฆังคว่ำจะเป็นตายางสีแดงนะตาสัญลักษณ์ของวัดนะครับ ทีนี้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเช่าบูชาพระนะครับ การเช่าบูชาพระนี่ถ้าถ้าเราเช่า พระแท้พระแท้ในความหมายของผมก็คือว่าพิธีปลุกเสกที่ถูกต้องนะ แต่พระไม่แท้พระเลียนแบบพระเสริม พวกนี้นะฮะจะจะไม่ได้รับการปลุกเสกนะ คือมันจะมีโรงงานทำเหรียญกษาปณ์ทำเหรียญพระเครื่องนะครับเขาก็ จะไปจ้างหรือว่า อะไรทั้งหลายแหละที่ทำให้เป็นพระขึ้นมานะฮะทำจำนวนมาหลายๆพันหลายๆหมื่น หลายๆองค์หลายๆหมื่นหมื่นองค์นะฮะ พิมพ์พิมพ์ล้อนะฮะอย่างซื้อว่า หลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยฮะรุ่นที่ ซื้อขายกัน หลักแสนขึ้นไปหรือหลักล้านนี่นะปี หลวงพ่อคูณรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสิบสองรุ่นบารมีอะไรเงี้ย ที่เขาทำบล็อกเสริมแล้วก็ ทำปลอมขึ้นมาเอามาขายกันตามท้องตลาดเนี่ย มันถึงเกิดมีของแท้ของปลอม เกือบทุกรุ่นนะฮะในเมืองไทยที่มีการซื้อขายกันในราคาสูงๆจะมีการ เสริมขึ้นมาทำเทียมขึ้นมานะ นั่นไม่ใช่พระแท้นะครับแล้วไม่มีวันตกฟากไม่มีวันเกิดอันนั้นจะไม่มีผลนะมันมันก็คือ เหรียญโลหะ ธรรมดาธรรมดานี่เองนะ ที่มีสัญลักษณ์คล้ายคลึงกันเท่านั้น ครับ ทีนี้ การเช่าพระเครื่องนี่นะครับ ที่ว่าสำคัญสำคัญนี่ก็อย่างที่ว่านะครับ มันต้องเกี่ยวเนื่องกับ วันตกฟากของพระเครื่องนะครับ แต่คนส่วนมากนะครับจะไม่รู้กันนะครับ ไม่ค่อยรู้กันคือถ้าชอบพระรุ่นไหนแบบไหนที่ตัวเองสนใจก็ สะสมกัน ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะจนถึงทุกวันนี้นะฮะ แต่ <coughs> แท้ที่จริงแล้วนั่นพระนั้นมี มีส่วนนะฮะ เกี่ยวกับ พระสมพงษ์กับตัวเราหรือไม่นะฮะแต่คนส่วนมากไม่ค่อยรู้กันนะครับอันนี้ก็ เก็บไว้ให้คิดนะฮะ ไว้พิจารณานะครับเพราะว่า ของพวกนี้มันเป็นวิจารณญาณส่วนตัวนะฮะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ การเช่าหาพระเครื่อง ลองคิดดูนะครับว่า พระเครื่องพระเครื่องรุ่นต่างๆแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่วางอยู่ในแผงนี้นะฮะ นะฮะ เมตตามหานิยมขนาดไหนก็ ลองจินตนาการดูแล้วกันนะ เซียนพระบางท่านนะหลายๆท่านก็ไปวางแผงตามฟุตบาทบ้างตามใต้ต้นไม้บ้าง ข้างถนนฟุตบาทบ้าง ยังมีคนเข้าไปชมนะฮะ แวะเวียนกันไปออกเข้าเข้าออกออกเข้าอยู่นี่นะ นั่นก็หมายความว่าพุทธคุณของท่านนี้เด่นเด่นชัดมากนะครับในด้านเมตตามหานิยม นะฮะ แม้ที่อยู่ในหิ้งพระในบ้านก็ยังมีคนอยากชม นะครับ นี่คือ ความเด่นสรรพคุณพุทธคุณของ พระเครื่องแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะ โดยเฉพาะอาจารย์ที่ท่านมี วิชาแก่กล้าตบะแก่กล้านะครับเรียนร่ำเรียนวิชามานะฮะ ท่านปลุกเสกแต่ละครั้งนี่นะฮะ พุทธคุณนี่ สุดยอดนะครับไม่ต้องห่วงกันนะฮะ วงการพระเครื่องจึงได้ ประจักษ์แก่สายตา ของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ แต่ก่อนพระไม่มีราคานะฮะทุกวันนี้มีราคามากนะ นะ แม้แต่ของเทียมเลียนแบบก็ ยังมีราคานะฮะ ของเทียมเลียนแบบนี่ไล่มาตั้งแต่ พวกมวลสารนะฮะ เกี่ยวกับเรื่อง ส่วนผสมนะฮะถ้าเป็นพระผงนะฮะมวลสารนี่ก็ส่วนมากจะเป็นว่านร้อยแปดนะฮะ สรรหากันมานะไม่ว่าว่านชนิดต่างๆนะครับผงอิทธิเจผง สิงนะสิงเหอะไรนี่นะฮะ ว่านพวก ผงธูป แต่ละอาจารย์อาจารย์นี่มารวมกันเป็นพระเครื่ององค์หนึ่งนี่นะฮะ ผ่านการปลุกเสก กว่าจะได้มาหนึ่งองค์นี้ก็ไม่ใช่ใช่ธรรมดานะ แต่ผลิตจำนวนมากนะครับท่านก็เอามาแจกนะฮะ แจกประชาชนทั่วไปที่ ไม่ได้ยังไม่ได้ชอบแล้วสนใจอยากจะได้ก็ต้องมีการซื้อหาเช่ากันจึงเกิดการเช่าซื้อหาจนถึงทุกวันนี้นะ แต่ไอ้ที่ เอามา ปลอมกันเลียนแบบกันนี่ไม่รู้เอาอะไรมาทำนะฮะอาจจะเป็น ปูนขาวปูนพลาสเตอร์ผสมอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นเข้ามานะฮะ มัน อาจจะเป็นอัปมงคลก็ได้นะครับ นะ ของเทียมเลียนแบบนี้นะฮะ หรือแม้กระทั่งพวก เหรียญเหรียญโลหะนะฮะ อาจจะเป็นทองเหลืองตะกั่วดีบุก ซึ่งไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองนะฮะ ไม่ได้ปลุกเสกไม่ได้อะไรมานี่นะ ไม่รู้เอามาจากไหนนี่ก็อัปมงคลเหมือนกันนะ ก็ลองพิจารณาดูนะอยู่ใน ดุลพินิจของท่านนะครับในเรื่องการเช่าหาบูชาพระเครื่อง วันนี้ก็ขอจบ ไล่ยาวมาซะนานนะก็ขอจบกันเพียงแค่นี้ครับโอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะครับ